สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ เป็น เหรียญ10 บาทที่ระลึกนะฮะ วาระที่ 27 นะฮะ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะ พระบรมราชินีนาถนะฮะ ลักษณะของเหรียญนี้ก็คือนะครับ เหมือนกับเหรียญ10 บาทนะฮะที่ใช้ในการหมุนเวียน ทั่วไปนะฮะ แต่มีลักษณะพิเศษก็คือเป็นเหรียญที่ระลึกนะฮะ มีพระเศียรตรงนะครับ ซึ่งแตกต่างจากเหรียญที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปคือพระเศียรกลับนะฮะ ลักษณะของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญโลหะสองสีนะฮะ ซึ่งขอบนอกเป็นสีขาวนะครับ ซึ่งเกิดจากการ นะฮะ ผสมกันระหว่าง นะครับ ทองแดง 75% นะครับ แล้วก็นิกเกิล 25% นะครับ เขาเรียกว่าคิวโบนิกเกิลนะฮะ ส่วนด้านในเขาเรียกว่าอลูมิเนียมบอนนะครับ จะออกสีทองทองนะครับ เกิดจากการผสมกันนะระหว่างทองแดง 92% นะครับ แล้วก็อลูมิเนียมนะครับ 6% นะฮะ แล้วก็นิกเกิลนั้น 2% นะครับ มีลักษณะไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ เหมือนกับเหรียญที่ใช้ หมุนเวียนทั่วไปนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนั้น 26 มิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็มีน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับ ด้านหน้านะฮะ ลักษณะของเหรียญด้านหน้านั้นนะฮะ กลางเหรียญมีพระรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะฮะ ผินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรง ราชสิราภรณ์เพชรนะฮะ พระกุณฑลเพชรฉลองพระองค์ชุดไทย ทรงสะพักปักลายนะครับ ทรงสายสะพายและสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมี เกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์นะ พระอังสาเบื้องซ้ายนั้นนะประดับดวงตรา ปฐมจุลจอมเกล้านะครับ และเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 1 ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่านะฮะ สมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ด้านซ้ายมีข้อความว่าพระบรมราชินีนาถนะฮะ สำหรับด้านหลังนะครับของเหรียญนะตรงกลางเหรียญนั้นจะมีรูปตาสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสเฉลิม พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบ 6 รอบ 12 สิงหาคม พ.ศ. 2547 นะฮะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบน มีข้อความว่า มหามงคลเฉลิม พระชนมพรรษา 6 รอบนะครับเบื้องล่างมีข้อความว่าประเทศไทย 12 สิงหา 2547 ด้านขวามีเลขบอกราคา 10 ด้านซ้ายมีข้อความว่าบาทนะฮะ วันที่ครบรอบก็คือ 12 สิงหา 2547 วันที่ประกาศใช้ 15 กรกฎาคมนะฮะ 2547 จำนวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ 6 ล้านเหรียญนะครับ เนื่องจากจำนวนการผลิตเยอะนะครับทำให้มีราคารับซื้อ ไม่ค่อยสูงมากนะครับ แล้วแต่ความชื่นชอบของนักสะสมนะฮะ ซึ่งมีการซื้อหากันอยู่ที่ 50-70 บาทนะครับสภาพ UNC แต่ถ้า มีลักษณะพิเศษนะฮะก็คือ ลักษณะโดยทั่วไปของเหรียญ ที่ระลึกคือพระเศียรตรงนะฮะจะมี ด้านหัวตรงกันนะครับ แต่ถ้ามีลักษณะเป็น เฉียงแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ สามารถทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับมีการรับซื้อนะฮะ ราคาสูงกว่าสภาพ UNC แน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะก็ นะครับ เหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับครบ 6 รอบนะฮะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะถ้า นะครับท่านใดสนใจนะครับ ที่จะทักเข้ามาขายนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ